สวัสดีค่ะ ต้อนรับเช้าวันใหม่กับรายการทำ ebook สร้างรายได้สไตล์อาจารย์อั๋น และแน่นอนค่ะ เรามาเจอกันเป็นประจำทุกวันตี 5เพื่อส่งแรงบันดาลใจ และเนื้อหาดีๆ ให้กับคนที่อยากเริ่มสร้างรายได้จาก ebook ต่อแค่ วันนี้ EP นี้ขออนุญาตบอกเลยว่า มือใหม่ต้องฟัง หัวข้อคือ เริ่มจากศูนย์ทำยังไงให้มี ebook เล่มแรกขายได้จริง ใครยังไม่มีเล่มแรก ใครยังแค่ฟังแล้วไม่กล้าลงมือ วันนี้คือโอกาสของคุณ แน่นอนว่าโบไม่ได้มาเล่าเองคนเดียว เพราะแขกรับเชิญประจำรายการของเราพร้อมอยู่แล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์อั๋นค่ะ
สวัสดีครับคุณโบ และสวัสดีทุกคนที่ตื่นมาฟังตอนเช้า EP นี้ผมตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยครับ เพราะผมรู้ว่าเล่มแรกนี่แหละ ที่ทำให้คนหลายคนเปลี่ยนชีวิตได้เลย แต่ก็เป็นด่านแรกที่หลายคนหยุดอยู่ตรงนั้น
จริงเลยค่ะอาจารย์ หลายคนไม่ได้ติดตรงไม่มีความสามารถ แต่ติดที่ไม่รู้จะเริ่มยังไงมากกว่า งั้นโบขอถามแทนคนฟังเลยนะคะ ถ้าเราเริ่มจากศูนย์ต้องทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรก
คำถามนี้ดีมากครับ เพราะถ้าเราจับลำดับให้ถูก จะประหยัดเวลาและแรงไปได้เยอะมาก ผมขอแบ่งเป็น 5 ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการเริ่มต้นทำ ebook เล่มแรก เราจะคุยกันทีละขั้นตอน แล้วผมจะให้ตัวอย่างจริง ๆ ด้วยครับ
โอ้โห จัดมาเลยค่ะอาจารย์ 5 ขั้นตอนนี้แหละคือสิ่งที่ทุกคนรอฟัง ขั้นตอนที่ 1 คืออะไรคะ
ขั้นตอนที่ 1 หาไอเดียจากตัวเราเอง หลายคนพลาดตรงนี้ เพราะไปเริ่มจากสิ่งที่ไม่ใช่เรา เช่น ไปดูว่าใครขายอะไรดี แล้วก็พยายามไปทำแบบเขา แต่จริงๆ แล้วให้เริ่มจากคำถามว่า ตอนนี้เรารู้เรื่องอะไรดี เราเคยผ่านประสบการณ์อะไรที่เล่าให้คนอื่นฟังได้ มีเรื่องอะไรที่คนชอบมาถามเรา ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณเป็นครู อาจเริ่มจาก ebook สอนเด็กหรือใบงาน ถ้าคุณชอบเขียนคำคม ทำเป็น journal หรือหนังสือข้อความให้กำลังใจ ถ้าคุณเคยลดน้ำหนักได้สำเร็จ ทำเป็น ebook แชร์วิธีลดแบบไม่เครียด
ฟังดูง่ายขึ้นมากเลยค่ะ คือไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น แต่เอาสิ่งที่เราเคยรู้หรือเคยเจอมาเล่าในแบบเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ต้องไปแต่งเรื่อง แต่ให้เล่าเรื่อง เล่มแรกไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องเก่งที่สุด แต่ขอให้จริงใจและมีประโยชน์กับคนที่ได้อ่าน
เมื่อกี้เราได้ฟังขั้นตอนที่ 1 คือ หาไอเดียจากตัวเองไปแล้วนะคะ โบว่าแค่นี้ก็ช่วยให้หลายคนเริ่มเห็นภาพมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ งั้นขอเข้าขั้นตอนที่ 2 ต่อเลยค่ะอาจารย์
ครับ ขั้นตอนที่ 2 วางโครงสร้างเนื้อหาให้เรียบง่าย หลายคนคิดว่าต้องวางโครงซับซ้อนแบบวิชาการ แต่จริงๆ แล้วสำหรับมือใหม่ ผมแนะนำให้ใช้สูตรง่ายๆ แบบนี้เลยครับ 1. เกริ่นนำ บอกว่าหนังสือนี้เกี่ยวกับอะไร เขียนขึ้นมาเพื่อใคร 2. เนื้อหาแบ่งเป็นหัวข้อย่อย อาจเป็น 5 บท 7 วัน 10 เคล็ดลับ เป็นต้น 3. สรุป ย้ำสิ่งสำคัญ ชวนให้ผู้อ่านลงมือทำหรือคิดตาม 4. ปิดท้าย ฝากแรงบันดาลใจ หรือเรื่องส่วนตัวเล็กๆ เพื่อให้คนรู้สึกผูกพันกับเรา
ฟังดูไม่ยากเลยค่ะ โบนึกถึงหนังสือที่เคยอ่านที่แบบ 10 เทคนิคสร้างนิสัยดี พอใช้แบบนี้คนอ่านก็รู้จะได้อะไรตั้งแต่หน้าแรก
ใช่เลยครับ คนอ่านสมัยนี้ชอบรู้ว่าได้อะไร ดังนั้น ebook ที่มีโครงชัดเจน อ่านง่าย มีหัวข้อแบ่งชัดเจน จะทำให้คนอ่านรู้สึกว่า โอเค ฉันไม่เสียเวลาแน่ ๆ ถ้าอ่านเล่มนี้
แล้วพอเราวางโครงแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 ใช่ไหมคะ ซึ่งโบเดาว่าเกี่ยวกับ AI แน่นอน
แน่นมากครับ ขั้นตอนที่ 3 ใช้ AI ช่วยแตกเนื้อหาและเรียบเรียงให้ลื่น ผมบอกเสมอว่าเราไม่ต้องเขียนเก่ง แต่เราต้องคิดเก่ง บวกถามเก่ง AI อย่าง chatgpt พร้อมช่วยเราอยู่แล้ว ถ้าเราพิมพ์คำสั่งให้มันเข้าใจ
งั้นอาจารย์ช่วยยกตัวอย่าง prompt ง่ายๆ ที่มือใหม่ใช้ได้เลยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ สมมุติว่าเราจะเขียน ebook เรื่อง 5 วิธีเลิกเปรียบเทียบตัวเอง เราสามารถพิมพ์ว่า ช่วยวางโครงเนื้อหา ebook ขนาดสั้น ความยาวประมาณ 25-30 หน้า หัวข้อคือ 5 วิธีเลิกเปรียบเทียบตัวเอง ให้แบ่งเป็นบทพร้อมคำแนะนำในแต่ละบท จากนั้น chatgpt จะให้เราทั้งโครงและไอเดีย เราแค่นำมาปรับ ใส่ตัวอย่าง เติมประสบการณ์ของเราเข้าไป
โบว่ามันเหมือนเราเป็นคนทำอาหาร แล้วให้ AI เป็นผู้ช่วยเตรียมวัตถุดิบเลยนะคะ พอเขาหั่นให้เราก็แค่ลงมือปรุงให้เป็นรสชาติของเราเอง
เป๊ะมากครับคุณโบ เพราะสุดท้ายคนอ่านไม่ได้อยากอ่าน AI เขียนล้วนๆ เขาอยากอ่านเสียงของคุณ อยากอ่านอะไรที่จริงใจ ไม่เสแสร้ง และการใช้ AI ให้เหมาะสม จะช่วยให้คุณเริ่มเร็วขึ้น และมีโครงชัดเจนครับ
โบว่าสองขั้นตอนที่อาจารย์เล่ามานี่ ช่วยให้คนเริ่มต้นได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ทั้งการวางโครงและการใช้ AI ช่วยเขียนให้ไม่เหนื่อย งั้นขอเข้าขั้นตอนที่ 4 ต่อเลยค่ะ
แน่นอนครับ ขั้นตอนที่ 4 จัดหน้าและทำปกแบบง่ายที่สุด เราไม่ต้องใช้โปรแกรมยากเลยครับ มือใหม่แค่ใช้ Canva ก็สามารถจัดหน้าได้แล้ว เลือกเทมเพลตที่เหมาะกับ e-book เช่น A4 หรือขนาด6คูณ9นิ้ว ใส่หัวข้อ เนื้อหา และใช้ฟอนต์อ่านง่าย ส่วนปกก็ใช้ Canva เช่นกัน พิมพ์ว่า Kindle Cover แล้วเลือกเทมเพลตที่ดูน่าเชื่อถือ ใช้ภาพจากไลบรารีของ Canva หรือโหลดจากเว็บภาพฟรี เช่น Pixabay Pexels
โบชอบ Canva มากเลยค่ะ มันง่ายจริง ๆ แล้วใช้ได้ทั้งในมือถือและคอม เหมาะกับคนที่ไม่มีพื้นฐานออกแบบเลยจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ จุดสำคัญคือ เน้นความชัดเจนมากกว่าความหรูหรา โดยเฉพาะปกต้องอ่านชื่อหนังสือได้ง่ายตั้งแต่เห็นครั้งแรก เพราะบน Amazon หน้าปกจะแสดงเป็นภาพเล็กๆ ในแถบผลค้นหา
เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขั้นตอนที่ 5 อัปโหลดขึ้น kdp เข้าไปที่เว็บไซต์ kdp.amazon.com สมัครบัญชี ใช้บัญชี Amazon ได้เลย จากนั้นคลิก Create a new title เลือก ebook แล้วกรอกข้อมูล อัปโหลดไฟล์เนื้อหา .docs หรือ PDF ก็ได้ อัปโหลดปก ตั้งราคาขาย แล้วก็กด Publish ครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วมันง่ายกว่าที่หลายคนคิดมากเลยนะคะ ขั้นตอนดูเป็นระบบมาก แล้วไม่จำเป็นต้องเก่งเทคโนโลยีเลย
ถูกต้องเลยครับ คนที่ขายได้ไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่คือคนที่เริ่มทำก่อน และเรียนรู้ระหว่างทาง เพราะการมี ebook เล่มแรกจะทำให้คุณเข้าใจมากกว่าอ่านบทความพันบท
วันนี้คือ EP ที่โบรู้สึกว่าเปิดประตูให้ใครหลายคนเลยค่ะ จากที่เคยคิดว่าเราทำไม่ได้ กลายเป็นว่ามันก็แค่ 5 ขั้นตอนที่ใครก็เริ่มได้จริง ๆ
ใช่ครับ และผมขอฝากไว้ว่า การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือ ไม่ต้องพร้อม แค่กล้าพอจะลองทำ ขอแค่คุณกล้าทำเล่มแรก ทุกอย่างจะง่ายขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนครับ
ใครที่ยังลังเล ฟังจบแล้วรีบลุยเลยนะคะ และพรุ่งนี้ตี 5เราจะมาคุยกันเรื่อง EP 5 ไม่มีไอเดียเขียน ebook อะไรดี เทคนิคหาหัวข้อแบบมืออาชีพ ใครที่คิดไม่ออกฟังแล้วต้องร้องอ๋อแน่นอนค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ กับรายการทำ ebook สร้างรายได้สไตล์อาจารย์อั๋น
สวัสดีค่ะ